อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอาวุธปืนของประเทศพม่ากันบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยรายการของผมเนี่ยที่ผ่านมานะครับก็จะพูดถึงอาวุธจากสหรัฐอเมริกา อาวุธจากประเทศจีนนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้ไปอ่านบทความหนึ่งแล้วก็เจออาวุธเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ เป็นประเทศพม่า แล้วก็เห็นว่ามันมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับ เลยเลือกที่จะมานำมานำเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า MA-1 Mk.3 โดยผมจะขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเป็นปืน MK3 แล้วกันนะครับ โดยปืน MK3 เนี่ยเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมหรือปืน Assault Rifle ที่พัฒนาโดยกองทัพพม่านะครับ โดยใช้ต้นแบบปืนจากประเทศจีนนะครับ ปืนรุ่น Norinco คิว บี แซด เก้าสิบเจ็ด เนี่ยมาเป็นต้นแบบในการพัฒนา โดยรายละเอียดการพัฒนาปืนนะครับ MA-1 Mk.3 เนี่ย ของกองทัพพม่าเนี่ย ได้นำเอาปืน คิว บี แซด เก้าสิบเจ็ด เนี่ยมาผ่านกระบวนการที่เรารู้จักกันในทางวิศวกรรมว่าเป็น reverse engineering นะครับ เป็นการทำวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อศึกษาการทำงานของกลไกต่างๆนั่นเอง โดยก่อนที่พม่าเนี่ยจะมีการพัฒนานะครับปืน MK3 ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทางพม่าเนี่ยได้พยายามนะครับขอสั่งซื้ออาวุธจากหลายประเทศรวมไปถึงประเทศจีนนะครับแบบเป็นทางการนะ แต่เนื่องมาจากสถานการณ์การเมืองภายในประเทศพม่าเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยไม่ยินยอมจำหน่ายอาวุธปืนอย่างเป็นทางการนะครับเอ่อทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้นับในส่วนของ การซื้อขายตามตลาด ตามตลาดมืดนะฮะอันนี้พูดถึงอย่างเป็นทางการ หลายประเทศเนี่ยไม่ยอมขายให้อย่างเป็นทางการให้กับประเทศพม่าเนื่องจากณเวลานั้นนะครับสถานการณ์การเมืองภายในประเทศพม่าเนี่ยมีความขัดแย้งกันสูงมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพพม่าเนี่ยจำเป็นต้องมีอาวุธเป็นของตนเองเพื่อใช้งานในกองทัพนะครับจึงทำให้เกิดความคิดในการพัฒนา MK3 ขึ้นมานะครับแต่ถ้าหลายคนเนี่ยได้ติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้ว่าประเทศพม่าเนี่ยก็มีอาวุธจากหลายประเทศใช้งานนะครับซึ่งอาจจะมาจากการจำหน่ายแบบไม่เป็นทางการซึ่งจะขอไม่พูดถึงนะครับ โดยในปี สองพันสิบสอง เนี่ย ได้เริ่มมีการเปิดเผยรูปถ่ายนะครับของปืน MK3 นะครับตามเว็บไซต์ข่าวต่างๆของประเทศพม่านะครับโดยกองทัพพม่าเนี่ยมีแผนการจะนำปืน MA-1 Mk.3 นะครับมาทดแทนปืนรุ่นเก่าที่ถูกประจำการมาแล้วอย่างปืน MA-1 M MK หนึ่ง หรือ MK สอง เนี่ย และในปี สองพันสิบหก นะครับปืน MK3 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าถูกใช้งานในหน่วยรบต่างๆของกองทัพพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเรือพม่าก็มีการใช้งานปืน MK3 อย่างแพร่หลายแล้วนะครับในปี สองพันสิบหก โดยบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับจากหลายเว็บไซต์เนี่ยมองว่าแม้ภายนอกนะครับปืน MK3 เนี่ยจะมีความเหมือนกับปืน คิว บี แซด เก้าสิบเจ็ด ของจีนนะครับแต่หลายบทวิเคราะห์เนี่ยก็ยังมองว่ากระบวนการผลิตและวัสดุของ MK3 เนี่ยยังอาจมีประสิทธิภาพที่ไม่อาจเทียบได้กับปืน คิว บี แซด เก้าสิบเจ็ด ของจีนนะครับ เอ็ม เค สาม เนี่ยใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตลับกระสุนเนี่ยบรรจุได้ สามสิบ นัด แต่ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถติดตั้ง Rifle Scope หรือว่ากล้องเล็งเนี่ยแบบเดียวกับที่ใช้กับปืน คิว บี แซด เก้าสิบห้า ของกองทัพจีนได้นั่นเอง ประเภทต่างๆของปืน เอ็ม เค สาม เนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับ ประเภทแรกเนี่ยจะเป็น MA-1 Mk.3 เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมแบบมาตรฐานนะครับ อีกอันนึงจะเป็น MA-2 Mk.3 อันนี้เนี่ยจะเป็นปืนแบบ Light Machine Gun หรือปืนกลเบา อีกอันนึงจะเป็น MA-3 Mk.3 เนี่ยจะเป็นปืนแบบ carbine version นะครับ แล้วก็ปืน MA-4 Mk.3 เนี่ยจะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่มาพร้อมกับเครื่องยิงลูกระเบิดที่เลียนแบบ เอ็ม สองศูนย์สาม ของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ที่มาเนี่ยเอามาจากเว็บไซต์ military today military today dot com นะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยแล้วก็ยินดีนำไปปรับปรุงนะครับ เพราะว่าอาวุธของกองทัพพม่าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยจะเหมือนของเกาหลีเหนือนะครับ ก็คือจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะหาได้ยากและมีน้อยนะครับ เพราะว่ากองทัพพม่าเองก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนะครับ โอเคครับ ก็วิดีโอนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ